ทีนี้เรามาดูกันสักหน่อยว่าสถานการณ์ของธนาคารกลางสหรัฐที่คงนโยบายผ่อนคลายต่อเนื่องนะคะแล้วก็ปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจนั้นส่งผลต่อนัยยะในการลงทุนอย่างไรนะคะพูดคุยพร้อมกันกับคุณสอนชัยสุเนตานะคะกรรมการผู้จัดการ
อืม
SCBS CEO บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
คุณสอนชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสอนชัยครับต้องถามแบบนี้ว่าสิ่งที่ Fed เขาประชุมออกมาเขาบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับและสิ่งเหล่านี้จะมีผลกระทบอย่างไรในมุมมองของนักลงทุนและผู้ที่บริหารการลงทุนกันบ้างครับ
ครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ Fed ก็ยัง confirm นะครับว่าไม่เปลี่ยนจุดยืนของตนเองนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดคลายความกังวลไปได้นะครับเรามาดูที่
ค่ะ
factor ที่ต้องดูนะครับว่าทำไมตลาดเห็นอย่างนั้นนะครับก็ตั้งแต่1ก็คือ US Treasury 10 ปีนะครับ มันจะยืนอยู่แถวประมาณ 1.64% ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไม่เยอะนะครับบวกนิดหน่อย
ค่ะ
ตัว VIX Index เองเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้าง comfortable นะครับประมาณระดับประมาณ 19.23% นะครับ Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าลงเล็กน้อยจากเดิม 92 เนี่ยมาเหลือประมาณ 91 กว่าๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูที่ตลาดฟิวเจอร์เนี่ยจะสังเกตเห็นดูได้ว่า ตลาดฟิวเจอร์โดยรวมเนี่ยยังอยู่ในระดับ เป็นโซนสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาดโดยรวมก็ค่อนข้างจะคลายความกังวลลงไป ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับตลาดไม่ได้ผิดการคาดการณ์นะครับก็คือมองว่ายังไงดอกเบี้ยปีนี้เนี่ยไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ตลาดไม่ได้ไปจับตามองที่ตรงนั้น
อืม
แต่ตลาดพยายามมองเฟดอยู่2ประเด็นก็คือว่าการคาดการณ์เศรษฐกิจของเฟดเนี่ยมีการเปลี่ยนโทนหรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าผลออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเฟดเปลี่ยนโทนนะครับก็คือดูว่าเศรษฐกิจขยายตัวมากขึ้นเล็กน้อยนะครับจากการคาดการณ์เดิมประมาณเดือนธันวาคมนะครับเราจะเห็นได้ว่า
อืม
GDP ที่เฟดมองเนี่ยปีนี้อาจจะขยายตัวถึง 6.5%
ค่ะ
นะครับแล้วก็ 3.3 ในปีหน้าแล้วก็ 2.2 ในปี 2023 นะครับ โดยอีกอันหนึ่งที่มองก็คือว่า unemployment rate ของเฟดเนี่ยก็ดูเหมือนว่า unemployment rate เนี่ยจะลดลงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จากเดิมที่ forecast 5 เนี่ยเหลือ 4.5 แล้วก็ตัวสำคัญก็คือเงินเฟ้อเนี่ย
อะฮะ
เฟดยังยืนยันนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะ spike up มากกว่าระยะยาวที่ตัวเองคิดนิดหน่อย ในปีนี้แต่มันจะลงมาในปีถัดไปก็คือปี
ค่ะ
2022 กลับมาเหลือระดับประมาณ 2% ถ้ามองแบบนี้ตลาดเลยตีความว่าเฟดยังน่า
ค่ะ
control ทุกอย่างได้อยู่
อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ย inflation อาจจะขึ้นระยะสั้นตลาดก็เลยคลายความกังวลนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ตลาดมองก็คือเรื่อง dot plot นะครับ
ค่ะ
จะสังเกตเห็นดูได้ว่า dot plot เมื่อคืนนี้เองเนี่ยนะครับmember ของเฟดโดยรวมเนี่ย18 คนเนี่ย ยังมองว่าเฟดยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะครับปีหน้าแต่ปี
อืม ค่ะ
2023 เนี่ยมีแนวโน้มมากขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยจาก 5 จาก 18 คนเนี่ย บอกว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในปี 2023 เมื่อคืนนี้ออกมากลายเป็น 7 ต่อ 18 ก็แปลว่ามันมีโทนเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อืม
แต่ยังไม่ข้ามครึ่งหนึ่งของจำนวน member ทั้งหมดก็คือ 9 คนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ต้องจับตามองครั้งหน้าต่อไปนะครับ แต่โทนออกมาอย่างนี้ก็แปลว่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งเลยจนถึงปี 2023 นะครับ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ จากข้อความของเฟดเนี่ย ตลาดตีความยังไง action ของเฟดในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ต้องดูอย่างนี้ครับ ถ้าดอกเบี้ยจะขึ้นปี 2023 จริงเนี่ยนะครับ มันจะมี action ต่อเนื่องออกมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือว่า มันต้องเกิด tapering
อืม
นะครับ การ tapering ถ้าจะเกิดเร็วที่สุดตอนนี้เนี่ยที่ดูเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณปี 2022 นะครับ ตามไทม์ไลน์ที่แสดงอยู่นะครับ
ค่ะ
การ tapering เนี่ยที่จะทำให้ตลาดไม่กังวลเนี่ยจะต้องทำอย่างน้อย1 ปี ก็คือเฟดต้องประชุม 8 ครั้งเนี่ยจะต้องค่อยๆ ทยอยลด QE ลงไป เมื่อ
อืม
ลด QE เสร็จเนี่ยก็จะต้องมีการ period หนึ่งประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยที่ต้องคอยดูอีกนะครับ ฉะนั้นถ้าตีความโดยรวมเนี่ยนะครับ อย่างเร็วที่สุดที่เราจะเห็นการส่งสัญญาณว่าเฟดเนี่ย ส่งสัญญาณว่าจะ tapering เนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีต่อเนื่องเนี่ยอย่างเร็วที่สุดก็เป็นประมาณประชุมเดือน June นะครับ
ค่ะ
หรือถ้า most likely ที่จะเป็นก็คงประมาณปลายปี
อือฮึ
นั่นแปลว่าตลาดยังคลายความกังวลไปได้อีกสักช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณ 3-6 เดือนข้างหน้า ก่อนที่จะเกิด
ค่ะ
สัญญาณของเฟดออกมาครับ
อืมทีนี้นักลงทุนเนี่ยคงตั้งคำถามนะคะคือโทนเหมือนออกมาค่อนข้างดีหมายความว่าเศรษฐกิจแม้จะดีขึ้นจากเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นตามเป้าอัตราการว่างงานที่ลดลง
อืม
GDP ที่เพิ่มขึ้นแต่ทำไมในแง่ของเงินเฟ้อคาดการณ์อย่างตัวบอนด์ยิลด์ยังปรับขึ้นต่อเนื่องทั้งที่เฟดก็ยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินหลายคนเลยกังวลว่าเอ๊ะการที่ขึ้นมาเกิน 1.64% 1.65% ในบางจังหวะเนี่ยจะกดดันสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนครั้งที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะคะคุณสอนชัย
ครับ จริงๆ เรื่องนี้ผมมองว่าเรากำลังกลับเข้าสู่ normalization ของเศรษฐกิจที่ควรจะเป็นนะครับ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยก็ไม่ควรจะอยู่ต่ำจนเกินไปเหมือนกัน
ค่ะ
แต่การที่ดอกบอกว่าดอกเบี้ยจะขึ้นในอนาคตเนี่ย เราต้องดูว่าเฟดเนี่ยนะครับบริหารจัดการได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นการขึ้นดอกเบี้ยที่เราพูดกันว่า Fed behind the curve ก็คือบริหารจัดการไม่ได้ ก็คือเศรษฐกิจมันโตเร็วไปจริงๆ เงินเฟ้อมันมาเยอะจริงๆเนี่ยไอ้นั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตลาดกังวล แต่วันนี้ต้องบอกว่าเฟดก็ออกมาโทนทำนองว่าตัวเองอ่ะ
ค่ะ
control ได้นะ
อืม
อืม
เงินเฟ้อที่เห็นเนี่ยเป็นระยะสั้น ถึงเงินเฟ้อจะขึ้นไปยังไงก็ตาม
อือฮึ
เศรษฐกิจจะดีขึ้นก็ตาม มันจะ within ที่เขาสามารถบริหารจัดการได้ก็คือระดับ 2% ในระยะยาว
ค่ะ อา
อันนี้เนี่ยเป็นโทนที่สำคัญมากที่ตลาดกำลังดูต่อไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าโทนออกมาอย่างนี้นั่นหมายความว่าการบริหารจัดการของเฟดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำส่งสัญญาณว่าจะเริ่ม tapering การทำ tapering จริงนะครับรวมถึงการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป
อืม
โดยตลาดจะค่อยๆทยอยรับรู้ข่าวอย่างนี้ออกมา นั่นแปลว่าทุกคนจะบริหารจัดการได้
ค่ะ
จะมีการค่อยๆปรับ position การลงทุนนะครับให้สอดคล้องกับทิศทางต่างๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ตลาดก็จะได้ไม่ตกใจ นั่นหมายความว่า
ค่ะ
มันไม่จำเป็นจะต้องเกิด panic sell หรืออะไรเกิดขึ้นในตลาดนะครับครับ
อืมๆค่ะ
ครับคุณสอนชัยครับทีนี้มาที่หุ้นไทยกันบ้างตอนนี้ดูเหมือนกับว่าก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงกลับมาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วมอง
ครับ
sector ใดเป็นพิเศษบ้าง sector ที่เคย laggard น่าจะขึ้นมามีส่วนใดบ้างครับสำหรับหุ้นไทยครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับหุ้นไทยเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นมาพอสมควร ถ้าไปดูระดับก่อนโควิดเนี่ยวันนี้เราไปถึงระดับนั้นแล้วนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็หลายๆ sector เนี่ยเริ่มกลับมา perform นะครับ ฉะนั้น เราต้องดูต่อว่าแล้ว sector ไหนเนี่ยยังคง laggard และยังคงน่าสนใจลงทุนนะครับถ้าดูเนี่ยมันจะเห็นกลุ่ม
อืม
REIT นะครับที่ ไปดูเนี่ยจะสังเกตเห็นดูได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ตลาดหุ้นไทยเองก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยปรากฏว่าหุ้นไทยบวกจากระดับนั้นแล้วนะครับแต่ก็จะมี sector REIT นี่แหละที่ยังติดลบอยู่ประมาณเกือบ 27% นะครับ ถ้าเรายังยึดธีม reopening อยู่นะครับการที่มีการฉีดวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งเทรนด์เนี่ยมาแน่ๆอยู่แล้วทั้งเอเชียนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า sector REIT เนี่ยมันจะมี factor ที่เป็น positive ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น economic reopening เรื่องวัคซีนนะครับเรื่อง earnings ที่ analyst เริ่มจะ revision ให้ sector REIT เนี่ยมี earning ที่ดีมากขึ้นนะครับในขณะที่ valuation แน่นอนครับ sector อื่นไปแล้วแต่ REIT เนี่ยยังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆมาก
อืม
อืม
อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น positive ในเรื่อง valuation ด้วยว่าไม่แพงจนเกินไป
ค่ะ
นะครับโมเมนตัมที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคต่างๆก็เริ่มฟอร์มตัวดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ข่าวดีต่างๆในอนาคตใน sector นี้ก็คงจะมีอย่างต่อเนื่องเราจึงมองว่า sector REIT บ้านเราเนี่ยนะครับจึงคงน่าจะเป็น positive แล้วเราเริ่มปรับ คำแนะนำการลงทุนให้เป็น overweight นะครับ โดยถ้าเรา
อืม
sector REIT บ้านเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับประเทศที่ใกล้เคียงอย่างฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ย sector REIT เริ่ม perform ไปแล้วนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในด้าน fundamental ของเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง occupancy rate นะ occupancy rate ต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันสะท้อนออกมาเหมือนกันว่าต่อไปบ้านเราเองเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นประเทศที่ช้าหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับเขาเนี่ยนะครับมันก็จะ recovery เริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เรื่องวัคซีนเนี่ยกระจายตัวมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ทีนี้เรา
sector หนึ่งครับ
ใช่เราคุยถึง REIT นะคะซึ่ง laggard แต่ว่าตอนนี้กำลังกลับมาแล้วเป็น
อืม
positive แต่ถ้าเราดูใน portfolio โดยรวมแล้วค่ะ Assetallocation ที่ควรจัดสรรในระยะนี้รับผลการประชุม
ครับ
Fed ในมุมมองของ SCBS คืออะไรคะ
อันแรกสุดก็ธีม reopening อะครับ
อืม
ก็คงจะต้องยึดอยู่ที่หุ้น cyclical กับ value นะครับ
ค่ะ
เพิ่มน้ำหนักมากขึ้น ถามว่าหุ้นกลุ่มนี้คืออะไร เช่นพวก Old Economy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Dow Jones Index เนี่ยนะครับ มันก็จะมีกลุ่มนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับ รวมถึงหุ้นในกลุ่มประเทศ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ยุโรปเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าจะมีพวก
อืม
value กับ growth stock value กับทันโทษครับ value กับ cyclical stock อยู่
ค่ะ
นะครับสำหรับหุ้นกลุ่ม tech ที่หลายคนยังติด position อยู่เนี่ยต้องบอกว่า หลังจากที่ราคามันย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ท่าทีของ Fed เป็นในลักษณะสามารถ control ตลาดได้เนี่ยนะครับ ทุกอย่าง within control เนี่ยเราเชื่อว่าหุ้น tech ที่ปรับตัวลดลงแรงเนี่ยน่าจะค่อยๆทยอยเพิ่มน้ำหนักได้นะครับ
อืม
อืม
เราต้องเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ดูซิว่ากลุ่มไหนที่ลงมาแรงอาทิเช่นอย่าง small tech ที่ช่วงก่อนหน้าเราบอกว่า valuation มันแพงเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็อาจจะเริ่มต้นนะครับทยอยเก็บเข้าไป ลักษณะอาจจะเก็บ1ใน 4 ของamount ที่อยากจะตั้งใจซื้อนะครับอย่างนี้ก็สามารถ ทำ position นี้ได้นะครับ แต่ position หลักๆ มันควรจะอยู่ที่ value กับ cyclical stock ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่อง REIT อย่างที่เรียนนะครับ REIT เนี่ย valuation ยังค่อนข้างถูกนะครับ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นกลุ่มอื่นในประเทศเรา อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันครับสำหรับการทำ Assetallocation ในรอบนี้ครับ
ครับอ่ะ
ได้ค่ะ
ชัดเจนมากนะครับอ่ะขอบคุณมากครับคุณสอนชัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เงินเฟ้อมาแหละแต่ว่า
อืม อืม
Fed คุมอยู่นี่คือโทนที่เขาบอกไว้นะคะส่วนการลงทุนตอนนี้ถ้าถามว่าสินทรัพย์ไหนยัง
ควบคุมได้ อืม
laggard อยู่ในหุ้นไทยก็คือ REIT นั่นเองนะคะซึ่งก็สามารถปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในมุมมองของ
อืม
SCBS ได้ในขณะที่หากลงทุนเป็น global theme นะคะก็หุ้นวัฏจักรหุ้น value รวมถึงหุ้นเทคโนโลยีที่ย่อตัวลงมาก็ค่อยทยอยรับได้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ